สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ นี่คือท้องฟ้านะครับเมฆที่เกิดที่บริเวณ จังหวัดสุรินทร์นะครับของเขตอำเภอเมืองนะครับเส้นสายสุรินทร์ปราสาทซึ่งจริงๆก็น่าอยู่หน้าร้านของแอดมินนะครับอยู่ตรงนี้ พื้นที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ให้ท่านได้ชมเมฆกันนะครับว่าเป็นยังไงแบ่งภาคส่วนกันยังไงนี่นะครับคือเส้น นี้นะครับเดี๋ยวดูนะ นี่ในเส้นนี้นะครับ กำลังจะดีดตัวมาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับก่อนหน้านี้จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังจะดีดเส้นเข้าไปชิดที่บริเวณนี้เดี๋ยวเราดูเส้นนี้นะครับการแบ่งเส้นของเขา ท้องฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ดวงจันทร์นะครับนี่ดวงจันทร์เดี๋ยวเราผมซูมให้ดูข้างหลังนะครับ พื้นภาคหลังหายไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นเส้นออกมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นเส้นทิ้งดิ่งลงมา เดินไปอยู่ประมาณ1 นาทีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก ในบริเวณนี้นะครับ เป็นเหมือน ลักษณะพรีคัสคิวล่าที่เราเรียกว่าเมฆมันบังก้อนเมฆมันบังนะครับแต่ตำแหน่งจริงๆที่ชี้มานะครับ นี่นะครับเส้นนี้นะครับที่ชี้มาจริงๆแต่ก่อนหน้านี้จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ค่อยยุบลงไปก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ นั้นเราจะมองเห็นเมฆนะครับแบ่งเป็นเส้นออกมาเห็นไหมฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ท้องฟ้าที่เกิดขึ้นที่ หน้าร้านของแอดมิน คาเฟ่ไลออนนะครับนี่คือท้องฟ้าที่บริเวณดังกล่าวนะครับออกเป็นสีทอง อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็แบ่งภาพเป็น พรีคัสคิวล่าที่ ใน ภาษาวิทยาศาสตร์ที่เขาคุยกันนี่ก็กำลังจะไปจบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ภาคพื้นเต็มที่เลยนะครับบริเวณนี้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก้อนเมฆ ไปแล้วนะฮะนี่สิ่งที่เราเห็นหายไปแล้วนะครับ นี่ก็จะมีอีกชุดหนึ่งอยู่ด้านข้างเห็นไหมฮะ ลำแสงเป็นลำแสงอย่างนี้เลยครับ ให้ดูดวงจันทร์ดวงจันทร์จะอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ที่เดินออกมาดูไวมากเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากนี่ก็ อย่างที่เราเห็นนะครับที่เราเห็นเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเมฆก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้ หนึ่งชุดนะครับด้านซ้ายมือ นะครับเป็น ก้อนเมฆซ้อนกันอยู่นะครับเป็นชั้นชั้นชั้นถ้าเรียกไปว่าไม่ใช่ว่าก็เป็นก้อนเดียวกัน เป็นคนละก้อน นี่ชุดหนึ่ง ก็ ออกมาสังเกตการกันดูได้นะครับคือบางทีบางเรื่องบางราวที่เรา สนใจนะครับเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเงยดูบนท้องฟ้ากันว่าเป็นแบบไหน นะครับนี่คือ ลำแสงที่ยังฉายใหม่นะครับเส้นใหม่นะครับที่เกิดขึ้นออกด้านข้าง ขณะนี้เวลาจริงๆอยู่ประมาณ 18:30 น.นะครับโดยประมาณนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ ชม ดูนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับในช่อง
พระบาทสมเด็จพระ
อยู่ในลักษณะของความสุภาพคุยกัน
กราบนมัสการ
ด้วยความสุภาพกันนะครับ
พระภิกษุ
ไม่ถึงว่าโต้แย้งอะไรโต้เถียงกันมากมายนะครับ
กราบ
ก็สิ่งที่เราเห็น
สิ่ง
ต่างๆนะครับ
ที่พระบาทสมเด็จพระ
ก็ยังไม่มีใครเอามาเป็นหลักฐาน
ที่
ได้ชัดเจนนะครับดังนั้น
ในประตู
เราจริงๆตัวเราเองนะครับเป็นคนที่จะตัดสินใจได้ว่า
ได้กราบอาราธนา
สิ่งนี้เราควรเชื่อได้หรือไม่สิ่งนี้เราเคยเห็นบ้างหรือไม่นะครับ
ที่ทางจังหวัดสุรินทร์ จากมาจากอำเภอ
ก็อย่างที่พูดกันตลอดนะครับในเรื่องของภัยพิบัตินะครับที่บอกว่าตั้งต้นด้วยความไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรานะครับเราจะทำตัวอย่างไรนะครับในหลายๆเหตุการณ์ เมื่อกี้ก็มีแสงไฟ
ร่วมพิธี
สายฟ้ากระพริบอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้
พิธีในพิธีทางชุมชน ในประตูของพิธีสำเร็จ พระมาจากอำเภอ
ก็อยู่ลักษณะนี้เลยนะครับพื้นที่ของ จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ พรีคัสซิล่าที่ฉาย จนจาก ทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะครับ จริงๆตอนนี้ ก็เกิด หายไปนะครับตำแหน่งนี้ในตำแหน่งนี้จะหายไป แต่ก็จะมี เห็นไหมเส้นจะมีตำแหน่งใหม่ที่เกิดขึ้นแต่ก็เป็นเส้นบางนะครับที่แบ่งแยก ชั้นเมฆออกมาอย่างนี้นะครับลำแสงที่ยิงฉายออกมา
เพื่อสังคม และประชาชนในพื้นที่ ในการถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระคุณเจ้า ลงสู่พระที่นำจบทันทีพระสีเว ที่ต่อพระองค์นี้ก็เป็นการวันเสาร์ที่ 17 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564
ก็จะมีชุด ฟ้าแลบอยู่ตำแหน่งช่วงหัวอยู่บริเวณนี้อีกชุดหนึ่ง
สดใสที่ทุกท่านผมร้องผ้าป่าเกี่ยวกับการสูญเสีย
เดี๋ยวเราจะดูก้อนเมฆก้อนนี้กันนะครับว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
จบประกอบการศึกษาสู่
พอเป็นเมฆซ้อนกันนะครับ
นักเรียนนักเรียน
เป็นเมฆเป็นชั้นๆนะครับ
ซึ่งท่านได้ประสบ
ถ้าดูให้ดีเป็นมิติออกมานี่1
การณ์ผู้ที่เดินทางระหว่าง
2 3 4
สำนักงานหลวงปู่ต่อสำนักงานที่เกิดใน ใน
ก็เอาปรากฏการณ์แปลกๆทางธรรมชาติ
พิธี ใน ที่ ทุกอย่าง
ไม่ถึงว่าแปลกบางท่านก็เคยเห็นเป็น
ที่การประโยชน์และสู่ที่สู่
บ่อยนะครับ เอามาให้ท่านชมกัน ในช่วงหลังนี้เราก็ไม่ได้ค่อยได้ส่องดวงอาทิตย์ตอนกลางวันจริงๆบางทีอาจจะมี
นะครับในที่จังหวัดอำเภอสำเร็จซึ่งพิธีการ
ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
ในช่วงเวลา 11:30 น.
วงคุ้มนะฮะวงคุ้มหรือ
และตั้งแต่สถานีเวลา
ที่เราเห็นที่ยโสนะฮะปรากฏการณ์ลักษณะนั้นนะครับนี่นะครับ จะมีอยู่ตำแหน่งนี้นะครับดูให้ดีนะครับ จะมีฟ้าวิ่งอยู่บริเวณนี้
ที่
ขยับไปขยับมา
ที่ได้เรียนเปิดที่นะครับร่วมในพิธี หากว่าท่านได้มีการคณะประตูจุดธูปเสียงทูปแล้วเรียนเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทางด้านที่รับรองและเรียนเชิญทางพระเจ้าภาพด้วยนะครับหากว่า
เราจะขยายให้ดู
ทางด้านประตูจุดธูปแล้ว
นะครับก้อนเมฆ
เรียนเชิญทางด้านที่พิธีนะครับที่ และในส่วนของท่านประธานในพิธีนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมศพเป็นลำดับสืบไปนะครับขอเป็นการท่านได้สาธุท่านที่กล่าวด้วยครับ
ก็คงหมดแค่นี้นะครับ ดูท้องฟ้านะครับของวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ เป็นการทักทายกันก่อนนะครับ
หัวเยอะเนาะ
สาธุค่ะ
เป็นหัวพญานาคตั้งหลายหัวเนาะ
อันเนี้ยเอาหมดแล้วก็เดี๋ยวจัดให้หลวงปู่ชุดหนึ่งด้วยค่ะ แล้วแต่จัดเดี๋ยวหนูจ่ายเองเดี๋ยวหนูถวายเองค่ะ สาธุเพื่อน Facebook นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ท้องฟ้าแบบเหมือนเสียนน่ะ เหมือนเศียรพญานาคที่ขึ้นชี้บนฟ้านะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แพ้ภาพสดนะคะ หนูแพ้ภาพสดนะคะ หนูไม่ได้ตัดต่อภาพนะคะ สาธุ โอ้โห ท้องฟ้าสวยมาก อุ้ย
นะเปิดไป
สาธุ เฮ้ยหนูขนลุกไม่ไหวเลยอะ
วันนี้วันพระด้วยวันนี้
วันนี้วันพระนะคะ ใครเข้ามาดู
สวยมากเลย
คือเรนโบว์อะกำลังจะไปหาหลวงปู่ค่ะ กำลังจะไปหาหลวงปู่
ไม่เจอเลยเนาะ
กำลังจะไปหาหลวงปู่แล้วเราเป็นสายพญานาคเรนโบว์มากับ ลูกค้า ที่บูชาพญานาคกับร้านมหามูเตไปค่ะ แล้วก็คือปรากฏการณ์นะคะ คุณแม่บอกว่าน้องเรนโบว์มองท้องฟ้าแล้วหนูก็มองมาแล้วก็เป็นสวยมากค่ะ สาธุ โอ้โห ท่านมาแสดงปาฏิหาริย์น่ะ สายพญานาคทั้งคันรถน่ะ ดูสิแล้วเราเดินทำบุญทอดไปหาหลวงปู่สวงมาด้วย
ไปหาหลวงปู่หรือยังนะที่วัดเลย
ห นูไปวัดไผ่พัฒนามาค่ะ
โอ้ดีดีแล้วค่ะ เมื่อกี้เห็นคณะหนึ่งเพิ่งออกไปอ่ะ
โอ้ยขนลุกค่ะอุ้ยทำไมในกล้อง ลงแล้วลงแล้วเมื่อกี้สูงมาก เมื่อกี้สูงแบบสูงมากอันนี้เริ่มลงเริ่มลงนะคะ ขอให้ทุกท่านที่บังเอิญได้มาดูสดๆนะคะเรนโบว์ขอให้ถูกหวยโดยเบอร์ขอให้มีเงินร้อยลาภโชคลาภเข้ามาแบบไม่ไหวอะค่ะ
ทั้งคัน นู่คนกระมง บานา
ขอให้มีโชคลาภเข้ามาไม่ว่าจะมาจากเงินทางไหนลูกหนี้เก่าหรือคนรักเก่าหรือเจ้านายเก่าหรือญาติทางไหนก็ได้โอนเงินมาให้นะคะ
น้ำเคยมันจิ้ม แน่ ที่กดเอาเงียงเนี่ยกดใจเคยกินใจนกเอ็ด
บัญชีเข้าปัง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 นะคะ คือเนี่ยเพิ่งเขาลดลงลดลงลดลงค่ะ
ที่เอาเงียงเนี่ยเคยกินใจนกเอ็ด
เรนโบว์กล้องยังถืออยู่ที่เดิมจะบอกว่าก่อนที่จะถ่ายรูป
กินเนื้อ เคยเนียง นางเอาน้ำจิ้มใส่ขวดผมยมก็เติม
คือแสงสีส้มนี่ขึ้นไปสูงมากแล้วตอนนี้บังเอิญมาก ที่ได้แพร่ภาพสดเพราะว่าหนึ่งโทรศัพท์เมมเต็มค่ะ ลงแล้วค่ะหนึ่งโทรศัพท์เมมเต็มปกติเรนโบว์จะไม่ค่อยชอบแพร่ภาพสดแต่วันนี้ต้องแพร่เพราะว่าโทรศัพท์เมมเต็มมันถ่ายรูปไม่ได้ แล้วเลยเอ๊ะเรามานั่งลบรูปก็ถ่ายไม่ทันก็เลยตัดสินใจแพร่ภาพสด แล้วเดี๋ยวเรนโบว์จะไปดูดคลิปนี้เอาแต่ว่าเสียดายไม่ได้มีโทรศัพท์ถ่ายรูปชัดๆมีใครถ่ายรูปชัดๆไว้ไหมคะเมื่อกี้
พี่ไม่ได้ถ่ายค่ะไม่ทัน
หนูโทรศัพท์หนูอะเมมเต็มเขาไม่ให้รูปชัดๆเนี่ยเขาให้แพร่ภาพสด ได้แต่แพร่ภาพสดลงแล้วลงแล้วสาธุ
แล้ว
เมื่อกี้ที่บอกว่าเรนโบว์น้องเรนโบว์ดูฟ้าหนูก็คิดว่าเป็นสีรุ้งหรืออะไรปกติแต่นี่เป็นฟ้าที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยอะแบบแฉกขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โหสาธุค่ะไปแล้วค่ะถ้าลงแล้วสาธุสาธุ